มลูกหมากโตนะครับ ต่อมลูกหมากโตแล้วก็มีเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับแพ้ฝุ่น เป็นลูกภูมิแพ้แล้วก็นิ้วล็อกนะครับเป็นนิ้วล็อกต่างหากนิ้วกลางเนี่ยล็อกนะไม่สามารถจะงอได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงที่ผมเป็นเนี่ยก็มีเบาหวานนะครับเบาหวานนี่เริ่มมาแล้ว นะครับเบาหวานนี่เริ่มมาหมอไปตรวจเลือดนะครับไปเจาะ เลือดเนี่ยบอกว่าเบาหวานนี่มาแล้วก็โรคไตนะครับโรคไตในช่วงนั้นน่ะ ผมทานยาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ14เม็ดนะครับ ทุกวันครับ เช้า7เย็น7เลยนะครับทาน14เม็ด เป็นอยู่ประมาณเกือบ5ปีนะครับ4ปี8เดือน ทานยาทุกวันนะครับถ้าวันไหนไม่ได้ทานยาเนี่ย อาการมันจะหนักมากซึ่งที่มันหนักมากเลยนะก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ เดินเดินไปนี่จะล้มเลยนะฮะล้มโดยไม่รู้ตัวนะครับ ล้มคว่ำหน้านะครับล้มแบบนั้นเลยแล้วก็หลายครั้งนะครับที่ผมล้ม โรคอื่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ก็คือหมายถึงว่าเรากินยาเนี่ยมันช่วยบรรเทาได้แต่ไอ้เรื่องขาเนี่ยนะครับสำคัญมากเพราะมันทรมานจริงๆนะครับแล้วก็มันเหมือนกับ อยากจะเอามีดตัดขาทิ้งเลยครับเพราะมันใช้ไม่ได้นะครับมันไม่มีความรู้สึกเลยขนาดหยิกหรืออะไรก็ไม่มีความรู้สึกครับมันจะชาแล้วก็ปวดพยายามรักษาหลายๆทางนะครับทั้งอาหารเสริมประเภทอื่นๆนะครับผมซื้อกินหมดนะครับหมดเงินไป เป็นแสนนะครับแต่ไม่มีผลเลย